โอ้ แคนคนละตัว ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม จักสิไล่เรียงชื่อกันไปแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาก็คุ้นเคยกันดีละพี่น้องผม หน้าตาก็คุ้นเคยกันดีเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ แม่นบ่หนุ่มชัย แม่นบ่ครับผม ครับ ได้การเลยแม่นบ่ ครับผม ดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ปิวนี่
ก้อยปิว แบบว่า
เอาให้แห้งไปเลย
แห้งเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นปลาที่เฮาไปสอนแล้วก็บ่าวมีหลงนั่นแหละ โอ้ย จักบอกท่งใดไปเนาะนะ คนนาหลายก็แบบนี้ล่ะพี่น้อง
โอ้ย มีนาท่งเดียวตัว
ท่งพุ่นบ่เคยไปจักเทื่อเด้ครูไผ
นี่นี่บ่มีนามันดิ
แม่นบ่
วันนี้ก็จะไล่นี่
อ้าว พี่น้องผมสิก้อยปิวว่าซั่นพี่น้องผม มาซิมก้อยปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ระบาดพี่น้องผมบัดทีนี้
เอาบาทหนึ่งเอากัน
ฝีมือ
ไงได้ตา
หลายปลารวมกัน
ไผ่เชฟไผ่แม่นบ่ครับ
ปลากระเดิด ปลาตะเพียน ปลา
กระเดิดก็มีตัวนี้ คือสลิดบ่
กระเดิด เตะกัน
กระเดิด ตะเพียน ปลาขาว
ปลาแตก
เนาะครับ ตีกัน ครับผม ครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาไปคั่นมดแดงนำกันเนาะครับเนาะ
น่าเอาเตรียมๆ
ก้อยปลาแซ่บ
เห็นบอกก็บอกว่าไง
แม่นบ่
หนุ่มไผ่ หนุ่มไผ่กำลังฟักอยู่
ไผ่กำลังฟักอยู่เนาะครับเนาะ
โรงเรียนเก่า
หนุ่มเทเป็นกำลังใจ
หนุ่มเทเป็นกำลังใจ แต่แม่นเด็ดครับ นะ โอ้ เต็มซ้ำแท้ๆ พี่น้อง คันก้อยปิว แต่เก่าหนุ่มไผ่นี่บ่พลาดแล้ว ครับพี่น้องผม สมาชิกกิตติมศักดิ์ของเฮาพี่น้อง ได้หยังกับแกล้มเนาะครับเนาะ บักขามเปียกเกียกน้ำตาบ่เดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยว
บักขามเปียกเกียกน้ำตาพี่น้องผม ว้า แล้วก็ที่เด็ดอีหลีนี่อยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ เป็นก้อยปลาซิวพี่น้องผม ก้อยปลาซิวเนาะครับเนาะ เอาสดครับ สดเลย สดเลย
เดี๋ยวเป่าเขียน เออ จะบาดครับ
ตำปลาซิวใส่บักกอก จานบักใหญ่เบิดเลยแม่นบ่ผู้เดียว ลุงเฒ่านี่
ครับ อันนี้ก้อยปลาซิว
ครับผม ก้อยปลาซิวกับเหล้า ไอ้กับบักสองซาวเนาะพี่น้องเนาะ กับบักเหล้าเหล็กล่ะเขาเอิ้นอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งครูเอพี่น้อง ครูสอน
มาครับ มา
ครูสอนดนตรีพุ้นเด้ เพิ่นบ่ธรรมดา แค่นพี่น้อง เดี๋ยวพาเขาวงดนตรีของอีสานบ้านข่อยเองกันซะเลยพี่น้องผมฮะ เอาแถวนี้บ่มีบ่มดแดงนะ
เอาไปก็ทีไปยังได้ถือตามไปตั้งคันมดแดงมดจอตายนั่นน่ะ
มดแดงเลยบัด
โอ้ เดี๋ยวพาหนุ่มไผ่ไปหามดแดงก่อน เดี๋ยวครูเอ เดี๋ยวบ่าวมีมาเด้อครับเด้อ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเป่าให้พี่น้องฟังม่วนๆ เลยนะ
ตัวเอาสดๆ เนี่ย
ไปเอา
ไปกับไอ้นี่ เดี๋ยวนี่สินำ เพราะว่าเขาถือกล้องนำนั่นเด้ เขาถือกล้องนำ เขาถือกล้องนำเนี่ย ไปกับลุงชัยก่อนตัว เป็นจังใดพี่น้องผม ไม่สิธรรมดาผู้ชายคนนี้ กับทีมงานเฮาอีสานบ้านข่อยเองเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยว กูเอถ่าเนี่ยเด้อ เดี๋ยวนำทีมงานไปทางพุ่นก่อนบาดพี่น้อง ไปหามดแดงก่อน ครับพี่น้องผม
ใช่
ใส่ละหนุ่มไพ เอาธงพร้อมแม่นบ่มดแดงเฮา ครับ แล้วก็มดแดงต้องมาเอาบักชมพู่ กกชมพู่นั่นน่ะ จังหลาย จังสะลาไอสะอาดดีพร้อมนี่ กกชมพู่นี่ อยู่กกชมพู่มันบ่ดีปานหยังบ่ นี่แหละนะครับพี่เตี้ยเนาะ บัดที่นี่ ฮะ ไปเอาปลาหน้าแม่แปรครับ ทางหน้าพี่เตี้ยเฮาพุ่นล่ะ ก็เหมือนเดิมหนุ่มพี่เฮานี่แหละพี่น้องผม ฮะ แม่นบ่ มันต่ำบ่ทางพุ่น
ผมเห็นไว้เลยดิ
เอา ไปพี่น้องผม หนุ่มไพพาลุยไสไปไสก็ต้องไปนำกันล่ะ พี่เตี้ยเตรียมตัวนะครับเด้อ กองขงกองขาวบ้ามีก็ไปเรียบร้อยแล้ว ต้มปลา ก้อยปลา ครับ พ้อฮังใดก็เอาฮังนั่นล่ะหนุ่มไพ ครับ พ้อหม่องใดก็เอาหม่องหั้นแล้ว เฮ้ย สามสี่ฮังพุ่น เป็นหยังสิบ่พ้อ
บ่มีตัว
ฮะ
บ่มีตัว
เอา ฮังเบิดแล้วบ่เย
พุ่น อยู่พุ่นจังฮังไงปะ
เออ เอาไป ไป ไป
เดินมา เดินมา ข้าวเดียว
ครับ เดี๋ยว หกปานใดก็ต้องฝ่าละ สูงปานใดก็ต้องม้างกันละ ว่า โอ้ เสียแปะซาบ่ซุ่มนั่น มันก็ปรารถนาห้อยน้ำห้อยคู่บาทยางเนาะ แล้วก็ได้เนาะ ปรารถนาหยาดน้ำนำเจ้าอยู่คู่ยาม เอา บักสีดาสุกหน่วยนี่ผู้ใดเอาของบ่าวมีไปกินเนาะบาด ใส่
ใหญ่โพด หลายโพด
เบิ่งก่อน โอ้ ฮังนี่ได้การเลยพี่น้องผม
เดี๋ยวฮังเทิง
ห่วยๆ เดี๋ยว เอายอดนำเนี่ย เอายอดซะก่อนแม่หนุ่มไพ
ยอดเป็นหยัง
กินกับก้อยปลาเอา
เดี๋ยวจังเก็บเอา
ว่ามันสิบ่พายใส่มือบ่ เอา
ผมเก็บมาแล้วผักเอา
เอาบ่ เอา ม้างเลย ม้างเลย ฮะ เอา พี่น้องผม ปฏิบัติการม้างมดแดงใส่
ฮังเดียวพอ
ฟักปลาก้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอางาไปพร้อมเลยก็สั่นลงเบิด <laughs> อยู่ท่งอยู่ท่าอีหลีพี่น้องผม ก้อยปลา ทีมงานนี่เฮ็ดหยังกินนี่มีแต่คำว่าดุเดือดเนาะพี่น้องเนาะ ดุเด็ดเผ็ดมัน กัดแน่ หมุนแน่ มันต้องดิบต้องเถื่อนแนวนี้ บ่พอก็อีกฮังหนึ่งนั่นเด้
บีบ
ใหญ่หนึ่ง เออ มันบ่พอดอก มันปลาหลาย เอาใส่อีกจังหน่อย
ผมไปทางใหม่ทาง
เออ นี่แหละพี่น้องต้องคั่นเนาะพี่น้องเนาะ คั่นให้มดเหี่ยวใส่ความส้มเข้าไปในเนื้อปลาขาวอาฝะพี่น้องผม ปิวเวินเวินบัดยามก้อยแล้ว โอ้ น้ำแตกเลยหนุ่มไพเอ้ย
บ่ออก มันบ่แหะผิว บ่ ของนี่ เดี๋ยวผมไปเอาอีกก่อน
เอา ท่ามกลางบรรยากาศ <laughs> อยู่ท่งอยู่ท่าพี่น้องผม พุ้นนะ ตะเว็นกะบ่ายกะค่อยลงมาแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ได้เลย กกหว้าเดียวหักยอดหว้าไปนำพี่น้อง อุ้ย อันนี้มีฮอดไข่บาดนี่ อุ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ฮังนี่
ไข่ฟ้าซื่อ
ไข่ฟ้าบ่ เสียดายเด้เนาะ เอา ย้ายไปเรื่อยบาดเนี่ย
อันใหญ่นี่กัดนะ
เออ
พ่อแท้แน่นอน
โอ้ย กัดบ่าวมีนำดีเลย
ปิวบัด
ปิว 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 เดี๋ยวก็ปิวใส่ผักใส่หญ้าใส่ชูรสข้าวคั่ว
ไป
บักพริกได้แล้ว พออยู่บ่ซ้ำนี่
พอ
ฮะ
ไปคั่นออกบ้านห้องพุ่นแล้ว
แม่นบ่ เอาบ่เอาใส่อีกบ่ ปลาคือหลายแท้ล่ะหนุ่มไพ
พอ พอ เดี๋ยวผมลด
บ่ อ่ะ เอา
มันมาดแล้ว
ครับผม พอกับพอเท่านั้นละ เอา
เอาไว้แต่ใต้ต้มมัน
ครับผม ปั้นออกดีๆ ให้มันขาวๆ นวลๆ
ผมปวด
ครับ ดุเด็ดเผ็ดมันอีหลีพี่น้องผม กับผู้ชายคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มไพจัดให้ว่าซั่น บ่าวมีอดบ่ได้ดอกพี่น้อง เห็นยอดหว้าแนวนี้มันต้องกินพี่น้อง เอาไปกินกับก้อยปลา คันผู้ใดว่าบ่แซ่บ ไปหาหมอพี่น้อง แต่เก่าเป็นแนวนั้นแหละ บ่าวมีว่า มดก็หลายๆ เอาก่อนพี่น้องผม โอ้ย มด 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 โอ้ โอ้ คันสิเอาตำหลายก็ย้านหมามันเหี่ยวใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาไปฮอดพุ้นมีค่าแท้เด้พี่น้อง ได้แล้วพี่น้องผม โอ้ย โอ้ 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 เป็นจังไดพี่น้อง ยอดหว้าพี่น้องผม ยอดหว้ากินกับก้อยปลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป พุ้นนะ เต็มมือบ่าวมีอยู่พุ้น มีแต่มด <laughs> เอา ก็มาถึงหม่องถึงบ่อนกันอีกเทื่อนึงแล้วเนาะพี่น้องผมเนาะ โอ้ย มดหลายพี่น้องผม มาปั้นกันอยู่ในบ้านอีกเทื่อนึงกันไปเลยพี่น้องเอ้ย เกินว่ามือครูไพขาวจากแหล่ๆ ก็ได้
บ่แหล่เด้อ ผมล้างบักอย่างดีเด้อ เพื่องานนี่
ปั้นน้ำออกให้แห้งๆ พี่น้องผม ให้สมชื่อกับว่าก้อยปิวเนาะพี่น้องเนาะ บาดฟังทางนั้นเฮามีหยังเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ทีมงานเฮานี่ คันเว้าพื้นว่ามีเวลามาร่วมตัวกันบ่ เทิงพิณ เทิงซุง เทิงคีย์บอร์ดเด้พี่น้องผม
ยาวก่อน พ่อเฒ่ายาวก่อนครับ
ดนตรีอีสานบ้านเฮา
ครับผม ครับผม
ยาวพี่น้อง
ครับผม เคยจำอาจารย์สมหมายของเฮาได้เหมือนเดิมเหมือนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาโผล่อยู่พี้แล้วเด้พี่น้อง
โอ้ย เว้ยแฟนหมอก็
ครับ ถึงอายุยังน้อยอยู่พี่น้องผม แค่ 30 กว่าปี 30 ต้นๆ แต่ว่าฝีไม้ลายมือในการเป่าแคนนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับครูเอเฮาก็ได้ เรียนจบนาฏศิลป์มาเนาะพี่น้องเนาะ
กะลำแล้วบัดนี้แม่บ่เหมยนี่แล้ว อ๋อ ก็ว่าบ่ได้ บ่ได้ บ่เอา
เนี่ยคือแม่แก้ได้เลย นั่งมองไปต้นกระโดง
เสียงก็ดัง
ได้เสียงนา สาวคนออกมา เสียงเขียดจะเบาเร็วพอแล้ว
อ่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกอีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้องครบทีมพี่เตี้ยของเฮานี่เองพี่น้องผม สมัยตะกี้คุณพ่อคุณแม่เฮาจีบสาว สมัยตะกี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ใส่ซุงกับแคนเด้พี่น้อง อ้อมบ้าน ให้ฮู้ไปว่าบ้านหลังใดสิถือขึ้นไปจีบลูกสาวก็สิเป่าแคน แล้วก็ดีดซุงไปอยู่หน้าคันไดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขึ้นคุยลูกสาวเพิ่น ติดต่องานแสดงได้เลยเด้พี่น้อง สำหรับครูเอเฮานี่ เซียนแคนผู้หนึ่งคือกันล่ะพี่น้องผม
โอเคครับ
ครับผม บ่ธรรมดาพี่น้อง ยกหนึ่งผ่านไปพี่น้องผม เดี๋ยวถ่ายยกสองกันเลยทีเดียวพี่น้อง
เอาไป จัดไป
ไป ไป ไป
เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ บรรยากาศสุดๆ พี่น้องเลย ว่าสิถ่ายทอดสดซ้ำเด้ คันเน็ตบ่าวมีนี่ เน็ตก็ร่อยหรอพี่น้อง เป็นไปตามอายุการใช้งานของมันเนาะพี่น้องเนาะ เน็ตเฮาก็ได้ ครับผม <laughs> ใบบักยมก็ได้ตัวนี้
ม่วนหัวแซวนำกัน
ครับผม ครับผมนะครับเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันละพี่น้อง ครบทีมมันก็จังสิดีพี่น้องผม
ทีมมาม่วนนำกันคือเก่า
บ่าย 2 บ่าย 3 เข้ามาแล้วเด้ มีพี่เตี้ยแม่นบ่ <coughs> บรรยากาศทางบ้านเฮามันก็ต้องแนวนี้ละพี่น้องผม ก้อยปลาก็เว้านัวหัวม่วนกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ขับรถนี่ ขับรถเนี่ยครับ
ท่านบ่เนาะ ท่านบ่เนาะ
ครับพี่น้องผม มาถึงในครัวในเคียกันแล้วพี่น้องเฮาบาดที่เนี่ย ใส่หอม ใส่บักพริกไปแล้วเนาะ หลังจากที่เฮาปั้นให้ปิวแล้วพี่น้องผม เป็นจังไดพี่น้อง ก่อนก้อยแบบแล้วหลอดขี้ฟ้าของเฮา บ่แม่นดิ ฟ้าตั้งโงนดินี่ ฟ้าตั้งโงนก็บ่แม่นด้วยซ้ำไป มันปิวขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวให้ใส่ผักใส่หญ้าลงไปก่อน จับขึ้นดังสวดสวดพุ้นตัวนี้ แม่แปรเฮ็ดหยังล่ะครับนั่น
คั่วข้าวคั่ว
โอ้ คั่วข้าวคั่วบ่ครับผม
ใส่แล้วล่ะซองหนึ่ง
อ๋อ ครับ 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 ปลามันหลายคือว่าเนาะ
พออยู่
พออยู่บ่ คันพอก็พอตัวครับ
เดี๋ยวนี่นะครับ ลองมาก่อน
ได้ใบหัวหิมพานต์มานำบ่
ได้มา
แต่กี้ก็คือว่าเป็นใบน้ำเกลี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันคนเบิ่งเผินๆก็ได้ <laughs> คือใบน้ำเกลี้ยงให้ เอา เป็นจังใดพี่น้อง คันผู้ก้อยบ่เป็นนี่แล้วตัว เดี๋ยวเราจับตัวสิบ่เป็นลักษณะนี้
เอาไปชิมมันกัน
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เดี๋ยวผม
ชิมเลยนะครับเด้อ
จ้อยอาบน้ำลูก
เอาไปเขาชิมมันกัน
อ๋อ เอาซ้ำไปเลยบ่
เดี๋ยวใส่อีกก่อน โอ้ ฮ้อนครับจอย
โอ้ย ฮ้อนธรรมดา ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวไปทางนอกก็เย็นดอก ใส่ผักอีกแม่นบ่พี่น้องผม <coughs> ความหอมบ่ปานีไผพี่น้อง ทางหอมนี่สุดๆกันไปเลยเนาะครับเนาะ ก้อยปลาแซ่บๆพี่น้องผมทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดผู้อยู่ไกลก็ดีมาเด้อพี่น้องเด้อฮะ ผงนัวบ่ เปิดโอ้ยเปิดลงกัดกัดเขียวกัดหลด มดแดงกัดบ่ทันเศร้าอยู่เท่าอยู่นี่เด้จักมันไปหลีอยู่ไสเนี่ย ผงนัวห้วยลงไปพี่น้องที่เด็ดมันก็อยู่หม่องนี้ตัวใส่แล้วบ่น้ำปลาแดกเฮา
เฮ้ยอย่าไปใส่
เอ้าเขาบ่ใส่ซั่นบ่
ใส่มันก็แล้วน่ะ
เอาบ่ ใส่เกียร์แทน
มันเป็นสูตร
เอาหนุ่มไผซิม
ยกไปเลยยกไปเลยแซ่บแล้ว
ห่วยปานนั้นพี่น้องให้ยกเลยพะนะพี่น้องผม
ความมั่นใจว่า
อันนี้อีหยังล่ะคือว่าก้อยมันเบิดรสปลาซิวเฮาก็ได้
เอาไป เอาก้อยไปแล้ว
อ๋อก้อยไปแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวแม่นหรอ บ่ใส่ไปนำจังใดมื้อนี้ อ่ะ ว้าพี่น้องผม สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้วบัดที่เนี่ย มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่แซ่บนี่ป่วย ซ้ำหนึ่งเต็มเต็มๆพี่น้องผม
เป็นคือกันครับพ่อหัวใจเดียวกันเลย
ซ้ำหนึ่งเต็มเต็มๆกับก้อยปลาเฮา มามามาเดี๋ยวเอาผักมาอีก เดี๋ยว
ผักก็บ่ยากแต่ว่าบ่มี
ครับ
หัวนี่มีตัวนี้ใบยุ่มเลย
แม่นบ่พี่เตี้ย
โอ้ยใบยุ่ม
อันนี้ก็ดีคือกันแม่นบ่ครับผม เอาออกมาเลยครับคันว่าจังสัน
ส้มตำ
เอา
ปลา
มัน
บ่ได้มันอดบ่ได้
เอาใบบาเฮา
แหลมไม่เกิน
นี่แหละครับผม
ว่าขึ้น
ครับผม
มันคือมีหน่อยแท้มันเออเอาสักวันจะไปพุ่นน่ะ
เอาลุย
ครับโอ้ยเดี๋ยวเลย
เอาลุยเลยคุย
เนื้อนี่ครับ
สุดยอดนะครับเนาะ บ่แซ่บกับป่วยทอดเลยเป็นบ่ไอ้บ้าวยอดเฮา มีน้ำหูน้ำตาแล้วบาดผู้จังหนึ่งแซ่บหลายเกินให้พี่น้องผม เป็นจังใดนุ่มยอด แซ่บเนาะครับเนาะ บ่พลาดทางแซ่บไปได้ใบไตเบี้ยหยังมาอีกเนาะพี่เตี้ยเฮานั่นเขาเอิ้นใบอีหยังล่ะ
สลกตกครับ
ฮะ
สลกตก
อ๋อกระทกลกเนาะครับพี่น้องผมกระทกลกกระทกลกบ่แม่นสลกทก หรือว่าเสาวรสของเฮานี่เอง ครับมาพี่น้องผมบาดที่นี่ กินก้อยปลาแซ่บๆน้ำกันเนาะครับเนาะกับทีมงานอีสานบ้านกูเองมากหน้าหลายตาละพี่น้องผม
จักค่ำนะไหม
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยกินเพื่อน้ำแน่กินเพื่อน้ำแน่
ยังไงล่ะ ก้อยปลาคนยโส
ใช่ครับ
ก้อยปลาคนยโส
ก้อยปลาคนยโสเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มชัย
แซ่บ
คุย
บ่แซ่บ
เอากวางไปนำได้ของมื้อแลง
บ่แซ่บก็ป่วย
ความว่องมื้อแลง
ไปถามแม่เพี้ยน
ครับผม
กวางมีคีย์บอร์ดก็มีเหรอ
เอาหนุ่มเหลือมไปใส่ล่ะ
นั่นเด้ เอา โอ้ย เฮ็ดเฮ็ดอันนี้เถอะเว้ย
หวยบ้าวบินกินแม่สิมั่วให้ร่ำไรพี่รีพี่ไรเฮ็ดอีหยังเนาะ ลึกซึ้งนี่แหละครับ โดนๆ มาพ้อบ้านทีหนึ่ง พ้อผู้เฒ่าผู้แก่ เฮาก็เกิดความฮักความใดกัน กันน้ำหูน้ำตาต้องมีเด้พี่น้อง พังยาวๆ ออกตัว ฮะ
ผ่านไว้อะ
ใบยังเนี่ย ใบยัง
ผ่าน ผ่าน ใบหว้า
ใบหว้าเด้ ใบหว้าเด้ มีทุกใบ ใบหว้า ใบหว้าก็มี ใบน้ำเจียงก็มีเด้อ
เออ บ่มีไว้เป็นตะปากเบี้ยวตัวละ
นี่เด้ ใบน้ำเจียงเฮาก็ได้ นี่ นั่น ใบน้ำเจียงคักๆ ตัวนี้
หิมพานต์ หิมพานต์
เสื้อฮอดได้ตัวเดียวนี่ รับเอา
มึงเริ่มในบัน
ไป มันมาไปใส่ดอก สักอย่างของมัน
บ่เห็นก้อยปลาหลายเป็นจับเสือ
หมูหลายอะ
อ่ะ ซิมครับ ซิม ซิม ซิม
เอามา มา
ครับผม
เดี๋ยว
ครับผม นักดนตรีเฮาพร้อม พี่น้องผม ทีมงานพร้อม คนหนุ่มวัยฉกรรจ์ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องผม มาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผม กับก้อยปลาท่าทางนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง ครูเอการันตีว่าคันบ่แซ่บให้ฟ้าวไปหาหมอว่าซั่น ครับผม จาก
ถ้าบ่เชื่อก็มาลองซิมเบิ่ง
ครับผม
บ้านเลขที่
ครับ ครับผม
บิน ไอ้ลูกต้องไปก่อน
ผู้เจ้าของบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ หมู่ 1 หมู่ 1
ที่มาเนาะ
ลุง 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 บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวต้มปลาเฮาต้องถ่ายเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ทันเฮ็ด เพิ่นว่าซุมวัยรุ่นเขาบอกว่า ถ้าก้อยปลาอย่างเดียวก็เหลือแหล่แล้วว่าซั่น จักสิว่าจังได๋
คันน้ำก็คันรักแล้ว คัน
ครับผม
มดแดงก็คันรักแล้ว
ครับผม ครับผม เข้าใจอยู่นะครับเนาะ
ไม่แซ่บ บ่มีอันนี้ยังเนอะ
บ่มีหยังดีกว่านี้อีกแล้วแม่นบ่ ครับผม
เพราะว่า
ครับผม
เอียนอยู่
มันบ่ทัน
ครับ
บ่มีน้ำซุป
สิไปได้เอาอยู่บัดนี้
ถ้ามีน้ำซุปสด สุดยอด
ครับผม
เอาขี้ปลามาจักหน่อย สุดยอดครับ
ครับผม
มันบ่ทัน ก็คือว่าเวลาเร่งรัด
ครับผม
ครับผม
ยอดเจ้าจะบวกเพิ่นนี่
จำมือมัน
ไม่ได้เนี่ยกินเนี่ย ไปไหนมา ไอ้เด้อ กินบ่ได้ เอา แต่มันลงขวานบ่ถือเลย
แซ่บ คือกัน ถ้าจะมีน้ำซุป
ตึงกว่านี้
เอาหัวปลา
เอาไม่เอาแก้วไปขา
ของผม
นั่นละ นั่นละ นี่นั่น อยู่เฮียน นี่นั่น
ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมครับพี่น้องผม ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกการพูดคุยดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดบ่าวมีก็ขอโทษขออภัยแทนทีมงานเฮาเด้อพี่น้องเด้อ รับไว้แต่เพียงผู้เดียวเลยพี่น้องผม เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม ครับ กะสิได้อำลาพาจากไปเนาะพี่เตี้ยเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้า ส่วนสิเป็นคลิปอีหยังที่มันดีๆ นั่นก็สิพยายามนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันแหละครับพี่น้องผม อ่ะ ไปพี่น้องผม บาดที่นี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย ยอดกระโดนน้ำยอดนี่คือบ่ลงมาให้เขาเจ้า
ที่เป็นชาวนา